ต้องตีเก่งเลย
เอ้ยขอขยับตัวสักทีได้ไหมล่ะเฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้เลย
พอละ ไปไปกูปล่อยมึงก่อนไป
กลาง
ไป ไปเหี้ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็คลิปนี้แน่นอนครับจะเป็นเซลฟิตในแบบที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ทุกครั้งที่เราตีธรรมดาเนี่ยจะมีการ stun หนึ่งจุดห้า วิซึ่งการตีธรรมดาจะรวดเร็วและรุนแรงมากซึ่งในต้นเกมเราจะไม่เปิดเผยพลังที่แท้จริงเพื่อจะเอาไปเกรียนเพื่อนๆของเรานั่นเองนะครับทุกคนและ skill หนึ่งหลังใช้ไปแล้วนะครับจะเป็นอมตะประมาณห้าวิด้วยซึ่งแน่นอนครับมันไม่มี cooldown นะแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่อภิมหาโกงเลยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีใครร้องหรือเปล่าถ้าหากว่าโดนเซลฟิตในเวอร์ชั่นหมูป่าคลั่งแบบคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban ด้วยนะครับ
แล้วบอก
ไอฮัท
ช้างหน้าไม่เล่นนะจ๊ะช้างหน้าไอ้แก๊กไอ้แก๊กปรับยังครับคุณเอ็ก
ไอฮัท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 กูแนะนำตัวนี้
ว่า
ตัวนี้
ไอ้แก๊กยังไม่ปรับใช่ไหมครับ
ตัวนี้ตัว นี้ตัวนี้ตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้น่าจะโหดว่ะไอ้ชนะมึงเอาตัวนั้นไปเพื่อน
แก๊กปรับยังนะคุณเอ็กมึงหุบปากก่อนนี้กูไม่ได้ยินเสียงคุณเอ็ก
ปรับแล้วปรับแล้ว
จริงๆคุณฟิล์มน้องลองเล่นตัวที่พี่เสนอให้เนี่ย
ไม่เอาพี่ขี้เกียจเลย
เออถ้ามึงอยากเล่นมึงก็เล่นเลยเพื่อน
เออมึงให้คนอื่นเล่นไปเล่นมาแหละมึงก็เล่นเองดิ
มันโหดแต่มันไม่สนุกกับเพื่อน
พี่เล่นตัวนั้นอีกแล้วเหรอ
<laughs> สังหารยังไงล่ะสังหารเทพ
ไอชนะมึงเอาเก๊กมาทำไมบอกมาเล่นไม่ได้ โอเมน
กูไม่ได้เอาเค้กไอ้เว
มึงเอาโอเมนมาทำไมบอกมาเล่นไม่ได้โอเมนเนอร์
นะ
พี่
และวันนี้ผมจะเป็นหมูป่าคลั่งแบบ
ใครมาแล้ว
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และวันนี้ก็โดนลืมอีกตามเคยครับเพราะสายุไม่อยู่ผมอยู่บนแอคได้ฝั่งตรงข้ามมีสามคนมีชนะมีบนฟีและมีบางฮัทนะครับ
เปล่าตูดเมื่อกี้เปล่า
วันนี้หมาเล่นหมูและหมาเป็นหมูหรือหมูเป็นหมาก็มาดูกันว่าวันนี้หมาจะเป็นหมูหรือจะเล่นแบบหมูหมู
มันแค่ปรับไม่แรงเว้ยเอามาต่ำก็อยู่แค่วิสองวิเหมือนเดิม
เดี๋ยวเขา test ก่อน
ไม่เอามาตายแล้วแล้วไงกูอยากเล่นอ่ะ
เออคนอยากเล่นผิดตรงไหน
เออกูอยากกูอยากเล่นตัวเนี้ย
ไม่มันอ่านผิดแล้วมันกำลังแบบมันแก้ตัวไอ้เหี้ย
คน คนถูกทิ้งอ่ะล้างให้ตายก็อยู่ดีอ่ะร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันกลับมา
คุณคุยเข้าใจ feel ไหมแบบอ่านผิดแล้ว
ไม่เคยเจอเว็บกลางเลย
ว่าตัวนี้น่าจะพอสู้ได้นะ
บอกเลยฮัดข้างได้เลยอะตัวที่กูให้เลือกเมื่อกี้
เอามึงเลือกมาแล้วไง
โอ้โหวงเตี้ยวเซียนถูกใจสายุ แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราบใดก็มีฟองอยู่มึงก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้โห
เอามันไม่รับสถานะ ไอซานิดมึงขี้โกง
อะไรพี่
ไอซานิดไอซานิดไอ้ยี่กูสตันซานิด
ไอ้
อะไรแล้วเป็นคนถือหอกเหมือนกันเราไม่ตีกันอยู่แล้ว
ไม่ได้ ใครหอกใครหอกเนาะน้องพี่ถือดาบเนาะ
เอาพี่ไม่ให้หอกเหรอโอ้ยใช่ใช่ใช่
แหกลูกตาดูก่อนหอกที่ไหนเอาแล้วใครเอาเลสกูไปเนี่ยเอามาคืนด้วยนะครับนะหมูต้องใช้เลสเนาะใจเย็นนะไอ้สอง
งั้นเราไปอยู่ฝั่งเดียวกันละ ป่า
เอาจะมาดิ
<laughs> อมตะไอเซอร์และ ไอ้เหี้ยมันอมตะไอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยใครชนะได้ ทำอย่างเงี้ย
แค่แป๊บไม่กี่วิเองเพื่อน
หนีดิ
โอ้ย
หมูป่าไงขอข้างหน่อยได้ไหมล่ะขอข้างหน่อยนะมาอีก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 ดิมาอีกดิ
ไม่มีคลิปไม่ ไม่มีคลิป
มันบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปหา
อ่าไม่มีคนเลย
มากู มากู คุณแดงคุณแดงโดนล็อก ไม่
นี่แหละคือสิ่งเดียวที่กูทำ
อย่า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 ไอ้สองบอกว่าอย่าไง อย่า
โอ้โหแล้วกูตันส่วนมันไม่ได้
ปั้นเลยเลย นี่มันสตาร์เบิร์สตีมเร็วมาก
ไอ้ชิ้นนี้มันบ้าไปแล้ว
หมูป่าครับนี่แหละหมูป่าในอุดมคติกูเซลฟิตแผ่นหน้าเขาเนิร์ฟเขาบัฟกันอย่างนี้แหละแรงโดนแบนเจ็ดชั่วโคตรอะไม่แม็กไม่มาหากูเลยจริงเหงาจัดแม็กอยู่ไหนลูก
กูลบเอา
ฮะ
แม็กน้องเลิฟเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เออโคตรไวเลย
ตัวฝั่งตรงข้ามนี้ก็คือเป็นภัยเป็นภัยต่อผมถ้าหากว่าผมไม่ทำให้อมตะไม่มีทางสู้ได้เลยจริงๆเลยเฮ้ยว่าไปหาเที่ยวอีกอะ นั่นไง เที่ยวเป็นที่รองรับอารมณ์ให้กับแม็กตอนนี้
มันบ้าไปไอ้เหี้ย
ตาเอ ตาเอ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 
Oh, what am I doing here? What is this? Ugh.
ตาเอตาเอตา
เล่นกันนะ
โอ้
ไอ้เวน
เล่นกันนะ
วันเด็กเก็บก่อน
โอ้ยมันได้ขยับเลย
เฮ้ย
นี่นี่
มีความสุขจริงๆเลย มีคนฆ่าพี่ผมนะครับลูกพี่ผมตายแถวนี้
ที่เรา
อุ้ย ไม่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 
อยู่ไหน
แอน
ไอ้ฟิต
แอน
ไอ้นิดอยู่ไหนไอ้นิดไอ้นิด
ห่วย
ไอ้นิดไอ้นิด ไอ้นิดอยู่แถวนี้แหละไอ้นิดเอ้ย
อะไรพี่ ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้นิดตาเอ๋ ทำไมไม่มีใครรักผมเลย ตาเอ๋ ตาเอ๋
อุ้ย <laughs>
<laughs> ตาวิเศษเห็นนะเฮ้ยไอ้แม็กมึงเกินไป มึงเกินไป
เร็วผมพี่ไม่ได้อะ
<laughs>
ท้อมากนะ
อิโนสึเกะไงทำทำกูได้เหรอ กูฆ่าใครอีกคนเมื่อกี้คนเดียวเนาะ
มันจะมีแค่มึงเท่านั้น <laughs> ในทีมจะมีแค่มึงเท่านั้น
ไม่เป็นไรถ้าคุณแรกแช่แข็งครับเหมือนเดิมเชื่อผมอันเดียวจอด
แชร์กับ แชร์ก็ไม่รอดตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรยื้อได้เท่าที่ยื้อเดี๋ยวผมช่วยผมสับละผมรับดาบก่อนเลยเฮ้ย
ได้พี่
ได้รับอนุญาตยังตีมังกรอ่ะ
แอบแอบดี
มึงถึงขั้นได้รับอนุญาตแล้วเหรอวะเนี่ย
ใช่ต้องได้รับการอนุญาตก่อน พวกมึงลุมเตี้ยวเซียนคนเดียวตายห่าวันนั้นพวกมึงอะน่ะตายห่าตายโหงตายโหงตายห่า
แหว
วู้วู้
นแหว
วู้
น
วู้
เอ้ยขอขยับตัวสักทีนึงได้ไหมล่ะ เฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้เลย
พอละ
เฮ้ย
มึงเข้าเลยมาไม่ได้หรอก มันคือชะตากรรม
ไปไปกูปล่อยมึงก่อนไป
ปล่อยปล่อยเหี้ย
เฮ้ย ต่อ ต่อให้เขา
ให้ความหวัง แล้วก็ทำลายความหวังของเจ้าภายในเสี้ยววินาทีไอ้แม็ก ตาย
ลามาเล่น
หายากตัวเนี้ยหายากจัด
ฟ้า
มึงได้แม็ก มึงได้
มึงหากูยากกับเพื่อนโทษทีนะ
โทษ คนว่าเสมอ แหวน อะไรพี่ อะไรพี่จะมาหาผมไหมเนี่ย
จะไปไหน จะไปไหน
จะมาหาผมไหม
จะไปไหน
อุ้ย
จะไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันขัดได้ไงอ่ะ
กูขัดได้ด้วยวะไอ้ยี่ก็จ้าบเลย
สุดเย้
ยังไง
อะไร ฮือตุ๊บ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 
นี่มันเหี้ยเกินไปแล้ว
<laughs>
มึงไม่ควรมันเอามาอยู่มันอยู่คนเดียวได้แล้วเนี่ยเทพเหี้ยเนี่ยตอนเนี้ยกลายเป็นเทพแล้วเพราะมันตีไม่ได้มันตีไม่เข้าเท่ากับเป็นเทพแล้วไอ้สัส
เออเนี่ยมึงเป็นตัวเทียเทพแล้วเนี่ย
ก็เป็นเทพนั่นแหละเทพหมูป่าที่ไม่อยากเหงาไง
ใช่พี่
<laughs> ไม่จังไหม
ไอ้สัส
เทพที่อยากมีเตี้ยวเซียนเคียงข้างอ่ะ
อืมพูดสิ เศร้าอ่ะเนี่ยเอ้ยเขามีเคียวอ่ะเออนั่นสวยพี่สวยแล้วก็กลับเลยพี่ ไม่ถึงกลับบ่อนะกลับบ่ออะพี่
กลับไงอ่ะ อืมทำไงเออได้แค่เนี้ย
สู้ชีวิตวะ
วันที่เราไม่ได้เปิดอ่ะ
ทำไมไม่ได้จริงๆพี่นะ
ทำอะไรไม่ได้จริง
มันไม่ส่งผลที่อะไรต่ออันติกูเลยกูกดอันติไปมันก็ยังใช้สกิลได้อยู่ดีอ่ะ
นะ พี่ปล่อยผมเถอะจริง เราตีไม่ได้จริงๆด้วยผมตีผมลองตีพี่นะ
อะไร เห็นหลอดขาวไหมมันจะตีได้ตอนหลอดขาวอะ
ตีไม่ได้ ไม่เห็นหลอดขาวมันไม่มีเนี่ยมันไม่ขึ้น
ไม่ไม่ไม่เห็นเนี่ย
อ๋อเหรอ กูเห็นหลอดขาวตัวเอง
เออ
เฮ้ย
ลดอยู่ มันอยู่ประมาณสองวิ
ขี้โกงครับขี้โกง
สองวิก็ต้องมูฟ
อืม ใช่เหรอเดี๋ยวลองพี่ลองไม่มุมหน่อยอ้าว
ไม่มูฟเนี่ยอะลองนะ เนี่ยมันแล้ว
ฮะ แล้วทำไมพี่ไม่ให้ผมมาพี่ให้พี่ทันทำไมพี่ใจร้ายมากเอาจริง
ดูดิ ตัวมันโสกัง
ว้าว
เราดูพี่ เฮ้ยไม่ใช่
ตุ้มตะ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  ว้าตุ้มตะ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  ตุ้มตุ้มตะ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  โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อยมึงละแสบคอมาแล้วเนี่ย stun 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 stun
ตีเก่งเลย
ปล่อยพระลงโทษมึงอย่างหนักอีอ่ะ
มึงตีป้อมกูกี่ที
ทีเดียว
งั้นกูขอตีป้อมมึงสิบวิ
โอ้ดูดิเขาโยนมาใส่
หนึ่ง
มึงแบบ
สอง
สิบวิเหี้ยก็แตกแล้วไอเวน
ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบโอเค
โอ้โหแม่งตีสิบวิคืนโคตรโคตรเร็วระยำ
ดูพี่ดูดิดูดูเขาทำดิดูเขาทำดี
ตายขอละตายเถอะมึงเจอก็เกิดเถอะ
เกิดมาบุ้ง ยอมเถอะเพื่อนจริงเป็นสนามอารมณ์กูแล้วตอนเนี้ยเด็กกำลังคอมเมนต์แล้วตอนเนี้ยพี่ไม่สงสารพวกพี่เขาบ้างเหรอครับที่ต้องมาเจอพี่เล่นแบบนี้ทุกคลิปเลยให้โอกาสไปตีป้อมสดอะไป
ผมแม่ผมแม่มาขอไหมอ่ะมาขอหรือเปล่า
โว้ย
ไปดิ
ไปดิอะไรไม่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 ตีคลิปไหม
ไม่ได้ตีคลิป
เนี่ย แม่คนนี้เขาตีอ่ะโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วทำเหี้ยละยอมดีกว่า
อุ้ย
อย่ามาเล่นกับไฟ
พี่ผมจะเคลียร์คลิปผม
ไปเคลียร์คลิปไป
ผมเหลือผมไปก่อนพี่ยังไม่ให้ผมดันป้อมเลยสด
ก็ไปตีดิใครว่า
พี่ดันในคลิปอ่ะผมตีไม่ได้
ไปคนแรกเราไม่ดันเราไม่ดันปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขา
โอ้โห
ปล่อยเขา
ตายแน่น้องทีมตายแน่
พี่ฮาร์ดฝากด้วยพี่ผมไปดันป้อมสดพี่
ใครดันป้อมสดกันแน่ก็ไม่รู้ตอนนี้แอดก็หายไปเนี่ย ไม่รู้เดินอยู่แถบไหนเนี่ยตอนเนี้ย
มันอยู่บ้านมันปล่อยจอยแล้วนะ
ไม่เชื่อ
นั่นนะมันเพิ่งออกจากบ้านนี่
ฝากด้วยครับพี่ผมเมียนเดี๋ยวผมจะการให้
มาทำคลิป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันตีป้อมสดจริง ไอ้เหี้ยมันตีป้อมสดจริงเร็วปะวะ
ตายกูว่าตายน้องตายก่อน รอดได้ไงวะไอ้เหี้ยเลยเหลือช่อง
ก็ตายแล้วจบแล้วเราอ่ะ
จบป้อมไหม ไม่ให้ผมตีก่อนนะ
ก็เอกตีป้อมโคตรเร็วเลย
มันเหลืออีกช่องเดียวมันโดนป้อมยิงทีเดียวก็แตกแล้ว
โอเคไม่รู้ก็ก็ save ตัวเองไว้ก่อนไงก็ไม่อยากจะแพ้เพราะว่าไม่เคยแพ้แล้ว และคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับก็ชนะมาอย่างชิวๆขนาดโดนลุมสามสองนี่ผมตั้งใจเล่นนะครับมันเลยออกมาค่อนข้างที่จะ
ตั้งใจอะไรตัวมันตัวมันโคตรส้นตีนเกิน
เออ เออ แล้วถ้าใครอยากให้เซิร์ฟฟิตเป็นแบบนี้ในเซิร์ฟนู้นก็
ก็เกมจะได้เลิกเล่นแน่นอนอ่ะคน คนเลิกเล่นเลย
ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ามีอะไรอยากให้ทำหรือเสนอมาเขียนด้านล่างนะครับเผื่อพระเจ้าจะไปเห็นแล้วมีความแบบเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะแล้วเขาก็ไปทำสำหรับคลิปนี้เราจะลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย